พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ 4 แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังและชื่อดับ ภายใต้การดูแลของบริษัทเวสปิอาริโอประเทศไทยจำกัด ประกอบไปด้วย Vespa Aprilia Moto Guzzi และ Piaggio สำหรับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังก็คือ Vespa สกูตเตอร์คลาสสิกจากอิตาลีที่ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องในตลาดประเทศไทยของเรา ไม่น่าเชื่อครับว่าโควิด -19 ภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำไม่สามารถทำอะไรเวสป้าได้ในปีนี้ คาดว่าตัวเลขการขายของเวสป้าตลอดทั้งปีจะทำลายสถิติสูงสุดเท่าที่เคยมีมามากกว่า 28,000 คัน ก่อนหน้านี้เวสป้าเองก็มีการทำลายสถิติตัวเองเป็นประจำทุกปี และปีนี้ก็เช่นกันครับ สถิติการขายสูงสุดมากกว่า 28,000 คันนั้นเป็นการเติบโตแบบมากมายเหนือกว่าค่ายอื่นทุกค่ายของเมืองไทย ต้องบอกเลยครับว่าเวสป้านั้นลอยลำในตลาดเมืองไทยอย่างสบายๆแบบไร้คู่แข่ง ถ้าพูดถึงคู่แข่งอย่างแท้จริงแล้วก็คือแลมเบรตต้าเพิ่งเข้าสู่ตลาดเมืองไทยได้ไม่ถึง 2 ปี ขณะนี้ทำตัวเลขการขายได้อย่างสวยงามกว่า 4,000 คันในปี 2563 ถ้าดูจากตัวเลขแล้วยังห่างไกลจากเวสป้าอยู่มากพอสมควร แต่ถ้าหากว่าอีก 3 ปีหรือ 5 ปีข้างหน้าแลมเบรตต้านั้นถ้ามีสินค้าใหม่เข้ามาเสริมตลาด บอกเลยครับว่าตัวเลขการขายของเวสป้านั้นต้องถูกแย่งไปอย่างมากมาย เพราะถ้าหากว่าดูความเก๋าดูความคลาสสิกแล้วแลมเบรตต้าเหนือกว่าเวสป้าอยู่พอสมควรครับ อย่างไรก็ตามคู่แข่งที่อาจจะไม่ใช่โดยตรงของเวสป้านั่นก็คือ Yamaha Grand Filano Hybrid สกูตเตอร์ดีไซน์แบบโมเดิร์นคลาสสิกของ Yamaha มันทำยอดขายได้สูงถึงเดือนละมากกว่า 7,000 คัน ขายเพียงแค่ 4 เดือนก็มีตัวเลขการขายมากกว่าเวสป้าทั้งปี เพราะฉะนั้นนะครับ Grand Filano Hybrid ในขณะนี้ถ้าพูดถึงยอดขายแล้วเหนือกว่าเวสป้าทุกรุ่นรวมกัน เพียงแต่ว่าราคาค่าตัวของมันนั้นต่ำกว่าหลายหมื่นบาทครับ สรุปก็คือว่าเวสป้านั้นคือ1ใน 4 แบรนด์ภายใต้การดูแลของเวสปิอาริโอที่ทำยอดขายได้สูงสุดทำสถิติใหม่ และมีอนาคตที่ก้าวไกลในตลาดเมืองไทยไปอีกยาวนานตราบนานเท่านานครับ อย่างไรก็ตามอีก 3 แบรนด์ดับของเวสปิอาริโอนั่นก็คือ Aprilia Moto Guzzi และ Piaggio ปรากฏว่าในงาน Motor Expo 2020 ทั้ง 3 แบรนด์นั้นมียอดจับจองเป็นศูนย์ครับ นั่นก็หมายความว่ากินไข่ต้มทั้ง 3 แบรนด์นั่นเอง โดยเฉพาะ Aprilia นั้นกินไข่ต้มทำแฮตทริกครับ 3 ปีติดต่อกัน ก็คือในปี 2018 ปี 2019 และปี 2020 กินไข่ต้ม 3 ปีอย่างต่อเนื่อง การเปิดตัวของ Aprilia ในงาน Motor Expo 2016 เมื่อ 4 ปีที่แล้วมียอดจองอยู่ 2 คัน ในปี 2017 มียอดจองอยู่ 4 คัน แต่ว่า 3 ปีให้หลัง ทุกอย่างนั้นดูเหมือนจะมืดมนครับ ยอดจองเป็นศูนย์ ไม่น่าเชื่อครับว่าแบรนด์ Aprilia นั้นจะไม่สามารถแจ้งเกิดในเมืองไทยได้ และเป็นความผิดพลาดของการบริหารงาน การวางแผนการขายของทีมงานเวสปิอาริโอในเมืองไทยของเรา ที่มีการทำตลาดอย่างไม่เต็มที่ ปล่อยให้ช่วงเวลานั้นล่วงเลยผ่านไปอย่างน่าเสียดาย ถ้าหากว่า Aprilia นั้นเปิดตัวพร้อมกันกับเวสป้าเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ป่านนี้นะครับ เรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบ เรื่องของราคาที่มีความแตกต่างกันนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้น เอาไว้โอกาสต่อไปผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังครับว่า Aprilia นั้นทำไมถึงแจ้งเกิดในเมืองไทยไม่ได้ มีคุณผู้ชมสอบถามถึง RS 660 ครับว่าจะมีโอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทยหรือไม่ บอกเลยครับว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยาก ราคาค่าตัวของมันนั้นในยุโรปประมาณ 410,000 บาท นี่คือคิดเป็นเงินไทยแล้วนะครับ ถ้ามีการนำเข้าแบบ CBU มาถึงเมืองไทยของเรา ราคาค่าตัวของมันนั้นจะพุ่งทะลุขึ้นไประหว่าง 700,000 ถึง 800,000 บาทเป็นอย่างน้อย ดูราคาแบบนี้แล้วคงทำตลาดในเมืองไทยไม่ได้อย่างแน่นอนครับสำหรับกระแสข่าวของ Aprilia กับการพัฒนามอเตอร์ไซค์ขนาด 250 ถึง 400 ซีซีนั้น ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ความจริงแล้วทางผู้บริหารหรือว่ากรรมการผู้จัดการของ Aprilia นั้นได้มีการกล่าวไว้ว่า อาจจะมีการเปิดตัวในงาน EICMA Show 2020 แต่เนื่องจากว่าเกิดปัญหาโควิด -19 งานไม่ได้จัดยกเลิกไปแล้ว การเปิดตัวของ Aprilia จึงไม่เกิดขึ้นในเวลานี้ ต้องรอดูกันต่อไปครับว่า Aprilia นั้นจะเอาจริงเอาจังเมื่อไหร่กับมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กสำหรับ Moto Guzzi และ Piaggio นั้นก็ปรากฏว่าในงาน Motor Expo 2020 ยอดจองกินไข่ต้มเหมือนกัน ถ้าพูดถึง Piaggio นั้นผมไม่แปลกใจครับ เพราะว่ากินไข่ต้มมาหลายปีแล้ว กินมากกว่า Aprilia ด้วยซ้ำไป แต่ว่า Moto Guzzi นั้นไม่มีตัวเลขการจองเลยนี่สิครับ แปลกใจมาก ตรวจสอบตัวเลขการขายของทั้ง 3 แบรนด์ ก็ปรากฏว่าในปี 2563 นี้ ตัวเลขการขายหาไม่เจอครับ ถ้าจะบอกว่าขายไม่ได้แม้แต่คันเดียวในปีนี้ ก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก แต่ว่าสถิติการขายมอเตอร์ไซค์จากตัวเลขการจดทะเบียนของขนส่งนั้นปรากฏว่า 30 แบรนด์ในเมืองไทยไม่มี Aprilia Moto Guzzi และ Piaggio สรุปก็คือว่าทั้ง 3 แบรนด์นั้น กลายเป็น 3 แบรนด์ดับที่คงไม่สามารถแจ้งเกิดในเมืองไทยได้อีกต่อไปแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ